สวัสดีครับพี่น้อง อาหารฝ่ายวิญญาณก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อสี่ถึงข้อที่ห้า ข้อที่สี่ แต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณาเพราะเหตุความรักอันใหญ่หลวง ซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้น ในข้อสี่นี้ขึ้นต้นด้วยคำว่าแต่ ซึ่งเป็นการเล็งถึง พระราชกิจของพระเจ้าที่กระทำต่อคนบาปนั้น ตรงกันข้ามกับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามที่ได้ศึกษาผ่านมาแล้วที่พูดถึง การตายฝ่ายวิญญาณนะครับ และคำว่าพระเจ้า ในข้อที่สี่นี้ก็ได้เน้นความเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วย ความเมตตา ที่มีต่อมนุษย์นะครับ ซึ่งในภาษากรีกใช้คำว่า อีเรออส ซึ่งหมายถึงความเมตตาที่คนบาปไม่สมควรจะได้รับ แต่พระเจ้า ทรงประทานให้ อันสืบเนื่องมาจากคนที่ตายฝ่ายวิญญาณหรือคนบาปนั้นไม่มีชีวิต สามารถที่จะเกี่ยวข้องกับพระเจ้าได้เลยไม่ไม่ว่าทางใดก็ตาม ดังนั้นพระเจ้าจึงได้ สำแดงความรักอันใหญ่หลวงนี้ต่อคนบาป ซึ่งเรื่องนี้ได้อธิบายไว้ ในข้อที่ห้าดังนี้ครับ ถึงแม้ว่า เราตายไปแล้วในการบาป พระองค์ทรงกระทำให้เรามีชีวิตกับพระคริสต์ ซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณ ในข้อนี้ได้เปิดเผยเห็นถึงพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์หรือความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ที่ทำให้คน ที่ตายไปแล้วในฝ่ายจิตวิญญาณนั้นได้กลับมีชีวิตขึ้นมาใหม่อีก คือการมีชีวิตใหม่ พร้อมกับพระคริสต์ที่เป็นขึ้นมาจากความตาย โอ้พี่น้องครับนี่คือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่พระเจ้าได้กระทำกับคนบาปให้เขากลับมีชีวิตฝ่ายวิญญาณขึ้นมาอีกเพื่อเขาจะมีความ สัมพันธ์อันดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้หรือเป็นการได้รับการคืนดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ ดังนั้นในข้อที่ห้าตอนท้ายๆเนี่ยได้กล่าวว่า ซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณ โอ้พี่น้อง นั่นคือความรอดรอดจากอำนาจแห่งบาปและมารร้าย รอดจากการต้องถูกพิพากษาในบึงไฟนรก ซึ่งความรอดนี้ไม่ได้เกิดจากการกระทำของมนุษย์ไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งมนุษย์ไม่สมควรจะได้รับ แต่พระเจ้าก็ทรงประทานให้ และวันนี้เราทั้งหลาย เราก็มั่นใจว่า พระคุณนี้นะครับ พระเจ้าได้ประทานให้กับมนุษย์ทุก ชนชาติ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดนะครับสามารถที่จะรับพระคุณอันใหญ่หลวงนี้ได้โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ และชีวิตของผม และชีวิตของพี่น้องก็เช่นกัน ที่เราทั้งหลายได้รับความรอด ก็โดยพระคุณอันใหญ่หลวงนี้ด้วย ดังนั้นวันนี้ให้เรามีชีวิตอยู่ในพระคุณ อยู่ในความรักของพระเยซูคริสต์เสมอไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านในวันนี้ครับ สวัสดีครับ